ช่างโชคดีวันนี้มาพบเธอ ช่างโชคดีวันนี้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงนะเออมาพบเธอสมใจ เธอนั้นอยู่สบายกายหรือไร เธอนั้นอยู่สบายกายหรือไร มาร้องรำเพลิงฤทัยให้หัวใจสุขสำราญ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนของคุณครูเจี๊ยบ วันนี้วันอะไรคะ ให้เด็กๆสังเกตสีเสื้อของคุณครูเนาะ อ่า สีอะไรเอ่ย สีเขียว ประจำวันพุธสีเขียวนะคะ เด็กๆก็จะอยู่ในหน่วยการสอนเดิมเลยค่ะ เป็นหน่วยบ้านเรือนเคียงกันนะคะ วันนี้วันพุธครูเจี๊ยบจะสอนเรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนบ้านนั่นเอง แต่ก่อนที่เด็กๆจะเข้าเรียนกัน ต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ต้องเอาอะไรขึ้นมาคะ เด็กๆจำได้ไหมอ่ะ มาร่วมร้องเพลงกันก่อนนะคะ อะไรเอ่ย อ่ะ ชูนิ้วขึ้นมาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆ อะไรเอ่ย ห้านิ้วแล้วกลายเป็นดอกบัว ดอกบัวอะไรคะ ดอกบัวบานได้เปล่า แบบนี้ไม่สวยนะคะ ให้เป็นดอกบัวตูม อ่ะ ดูดอกบัวตูมนะคะ สวยไหมคะ อ่ะ และสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ มาเลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนกัน เย้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คือการอยู่ร่วมกันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การแบ่งปันสิ่งของ ข้าวของต่างๆ การมีน้ำใจซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือยามเพื่อนบ้านเดือดร้อน ส่วนการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ เช่น เมื่อมีกิจกรรมที่เพื่อนบ้านจัดขึ้น เราควรไปร่วมนะคะ และต้องไปร่วมแบบมีมารยาทด้วยค่ะ ไม่เห็นแก่ตัว ช่วยเหลือในสิ่งที่เราสามารถช่วยได้ เพื่อนบ้านนะคะ จะคอยเป็นหูเป็นตาให้เด็กๆเนาะ อาจจะคอยเป็นหูเป็นตาให้เรา อ่า เช่น วันหนึ่ง มีโจรกำลังเข้าไปในบ้านของเด็กๆ อ่า แต่ซึ่งเด็กๆกำลังไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยค่ะ โจรกำลังเปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้ว อ่ะ แต่บังเอิญ คนข้างบ้านเห็น เพื่อนบ้านของเราเห็นนั่นเอง เพื่อนบ้านจึงอะไรเอ่ย รีบเลยค่ะ หาโทรศัพท์อ่ะ ขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจรีบโทรเลยค่ะ ฮัลโหล คุณตำรวจขา ตอนนี้มีโจรเข้าไปในบ้านค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกนะคะ ทางจังหวัดราชบุรีนะคะ รีบมาจับด้วยค่ะ อ่า คุณตำรวจก็รีบแว้นเลยค่ะ รีบขับรถมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ มาจับโจร อ่า เด็กๆคิดว่าเพื่อนบ้านของเรา เป็นคนดีไหมคะ อ่ะ เป็นคนดีนั่นเองคอยเป็นหูเป็นตาให้เราเนาะ แล้วการมีเพื่อนบ้านดีไหมคะ อ่ะ ดีนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆก็อย่าลืมทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูการบ้านของเด็กกันนะคะ ประจำวันพุธสีเขียว ให้เด็กหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เล่มสีชมพูนะคะ และเปิดไปหน้าที่เก้า เด็กๆเปิดไปหรือยังคะ หน้าที่เก้านะคะ อ่ะ เลขเก้าหัวขึ้นเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ตัวแบบนี้ อ่ะ เปิดไปเด็กๆจะเห็นหน้านี้ เพื่อนของฉัน ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และร่วมเล่นกับเพื่อน แต่เด็กๆตอนนี้อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันเนาะ ในช่วงเปิดเทอมเนาะ อ่ะ ภาพนี้เป็นการละเล่นอะไรเอ่ย เด็กๆพอทราบไหม เป็นการละเล่นรีรีข้าวสารนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณ คุณครูจะร้องให้ฟัง รีรีข้าวสารสองมะนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยไถ่ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานคนข้างหลังไว้ อ้าว เมื่อร้องเสร็จแล้ว ยังไงต่อเอ่ย อ่ะ มาดูวิธีการเล่นนะคะ เขาเล่นกันแบบไหน เด็กๆคนไหนเคยเล่นบ้าง วิธีการเล่นคือ ผู้เล่นสองคนจะยืนหันหน้าเข้าหากัน โน้มตัวประสานมือเป็นรูปซุ้ม เห็นไหมคะ สองคนนี้ อ่ะ โน้มตัว อ่ะ จับมือกันเป็นรูปซุ้ม และส่วนคนอื่นก็เกาะเอวต่อๆกันไป เรียงตามลำดับ หัวแถวจะพาลอดใต้ซุ้มมือ พร้อมกับร้องบทเพลง บทเพลงประกอบการเล่นนะคะ อ่ะ บทเพลงที่ครูร้องไปเมื่อกี้ เมื่อร้องเพลงถึงประโยคคำว่า คอยพานคนข้างหลังไว้ ผู้ที่ประสานมือ จับ ผู้ที่อ่ะเห็นสองคนนี้ไหมคะกำลังเป็นซุ้มนะคะ พอเพลงร้องถึงคำว่าคอยพานคนข้างหลังไว้ สองคนนี้ก็จะเอามือลงมา และให้คนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงกลางระหว่างมือ คนไหนสามารถอยู่ตรงนี้ได้ อยู่ตรงกลางระหว่างมือ คนนั้นก็จะถูกคัดออกไปจากแถวนั่นเอง และจึงเริ่มต้นใหม่ อ่า ครูเจี๊ยบให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เปิดเทอมค่อยมาเล่นกันนะคะ การละเล่นรีข้าวสารเป็นของการละเล่นไทยเนาะ อ่า ให้เด็กระบายสีเหมือนเดิมเลยค่ะ นกจิ๊บจิ๊บจับสี อ่ะ จับสีค่ะ เก็บปีก อ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ครูเจี๊ยบจะเลือกระบายเด็กผู้หญิงดีกว่า ผมก็จะเป็นสีดำเหมือนสีของเด็กๆเลยค่ะ ระบายไม่ออกนอกเส้นเพราะจะทำให้ไม่สวยงาม จะทำให้เด็กคนนี้เลอะและไม่สวย อ่า ใกล้เสร็จแล้วสวยไหมคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สีผิวเนาะ ครูเจี๊ยบจะใช้สีเนื้อ ตรงนี้คือสีเนื้อนะคะ ระบายสี ถ้าเด็กคนไหนไม่มีสีเนื้อให้ใช้สีส้ม อ่ะ ระบายเนื้อแทนนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เด็กของคุณครูเจี๊ยบสวยไหมเอ่ย เด็กๆต้องระบายสีให้ครบทุกคนนะคะ ให้ครบเด็กทุกคนเลยค่ะ อ่ะ ลองดูซิ เด็กกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเด็กกี่คนคะเล่นกัน มีเด็กเจ็ดคนเนาะ ให้เด็กระบายสีครบทั้งเจ็ดเลยนะคะ มาดูการบ้านอ่ะอีกชิ้นนึงนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบนะคะอ่ะเด็กๆเห็นเลขสิบไหมเอ่ย เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์เปิดไปหน้านี้เลยค่ะ อ่ะเพื่อนที่ดีนะคะ ให้เด็กๆระบายสี เด็กที่ปฏิบัติตนต่อเพื่อนอย่างเหมาะสม อ่ะเด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ ปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างเหมาะสมหรือเปล่า อ่ะรูปนี้มีผู้เด็กผู้หญิงสองคนกำลังกำลังอะไรเอ่ยกำลังเหมือนจะแย่งอ่ะตัวต่อโลโก้ตัว เอ นะคะ เห็นสีหน้าของเด็กไหมเอ่ยแบบไม่พอใจเลยค่ะ อ่ะภาพนี้ปฏิบัติดีหรือเปล่าคะ ปฏิบัติต่อเพื่อนดีไหมอ่ะไม่ดีนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายสีอ่ะมาดูภาพที่สอง ปฏิบัติต่อเพื่อนดีไหมคะ รู้จักการแบ่งปันขนมอ่ะดีมากเลยค่ะ แต่เด็กผู้ชายสองคนนี้ค่ะ แต่ไม่ควรรับประทานอาหารในห้องเรียนของเรานะคะ เพราะจะทำให้ อ่ะเศษขนม ตกหล่นบนพื้น และมดก็มากัดเด็กๆได้ เด็กๆควรรับประทานอาหารที่ไหนคะ โรงอาหารนะคะ อ่ะก็ถือว่าปฏิบัติถูกต้องนะคะ รู้จักแบ่งปัน อ่ะ แต่ควรแบ่งปันในโรงอาหารนะคะ แบ่งปันขนม อ่ะมาดูรูปนี้สิ ปฏิบัติต่อเพื่อนดีไหมคะ อ่ะกำลังทำอะไรกันเลย เห็นได้ชัดเลยค่ะ เด็กผู้ชายกำลังยื้อแย่งหุ่นยนต์ ดูหน้าหุ่นยนต์สิ อ่ะไม่พอใจเลยค่ะกำลังยื้อแย่ง หุ่นยนต์แขนจะหลุดแล้วค่ะ เห็นไหม ปฏิบัติดีไหมคะ ภาพนี้ ไม่ดีนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายสี อ่ะมาดูรูปสุดท้าย ปฏิบัติต่อเพื่อนดีไหมคะ อ่ะ แบ่งของเล่น แบ่งตัวต่อกันเล่น เล่นด้วยกัน น่ารักมากเลย เห็นเด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้ อ่ะ สรุปแล้วเด็กๆต้องระบายสีภาพไหนคะ ระบายสีภาพนี้นะคะ เด็กๆรู้จักการแบ่งปัน แบ่งปันขนม แต่ไม่สมควรกินในห้องนะคะ อ่ะ และภาพนี้เด็กๆ อ่ะ เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขไม่ยื้อแย่งกัน ได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ เด็กๆใน อ่า วันพุธสีเขียวนะคะ หน้าที่เก้า กับวันพฤหัสบดี หน้าที่สิบนะคะ <coughs> เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดีประสานสีแสนวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาร์สีม่วงเด่นดวงเอย แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันศุกร์สีฟ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย